ยายแอกเนสเนี่ยเขาเป็นหนึ่งใน FC เดนตายของ Wednesday เลยแอกเนสเป็นพวก Invisible Man ต้องบอกว่านางเป็น Invisible Woman ใช่ไหมเป็นเหมือนมนุษย์ล่องหน คือวิธีการเข้าหา Wednesday ก็ป่วนอยู่ ไอ้ยายแอกเนสเนี่ยมันเหมือนสร้างสถานการณ์จับอินิดกับคู่รักหมาป่าเขาอะมาผูกเอามีด ห้อยไว้ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลอกให้ Wednesday ตามมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรก Wednesday ก็เหมือนจะฉุนๆหน่อยแหละแต่แบบเฮ้ยเฮียไอ้เฮียนี่ดูมีแววนะ <laughs> ก็ได้คู่หูไปในซีซั่น2นี่มันก็เลยเหมือนกับไม่ใช่มีแค่เฉพาะ Wednesday กับอินิดให้พวกเราดูแล้วแบบชุ่มชื่นหัวใจแค่นี้แล้วเนี่ยมันยังมีตัวละครแอกเนสที่เข้ามาอีกซึ่งตัวละครแอกเนสโอ้โหแม่งตัวละครแอกเนสก็มีเสน่ห์ไม่น้อยเพราะว่านางอ่ะได้เปรียบตัวละครอินิดตรงที่นางหายตัวได้พอนางหายตัวได้ปั๊บเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อการสืบคดีของ Wednesday มาก